เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 คณะครูและนักเรียน โครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษ โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร จังหวัดหนองคาย จำนวน 56 คน เข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี ในครั้งนี้ ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักวิทยาบริการ ให้การต้อนรับและนำชมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี ซึ่งวัตถุประสงค์ในการเยี่ยมชมครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เยี่ยมชมได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 3 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักวิทยาบริการได้เข้าร่วมประชุม ด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน และได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำงานต่างๆ ร่วมกัน เพื่อให้เกิดการวางแผนการดำเนินงาน การพัฒนาระบบและกลไก การทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นการสร้างและพัฒนาการดำเนินงานด้านพัฒนาท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ในอนาคต เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2568 คณะผู้บริหารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี รับมอบรางวัลผู้อ่านดิจิทัลยอดเยี่ยม จากบริษัทเอปโก้แห่งประเทศไทย สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ขอขอบคุณทีมงานสำนักวิทยาบริการ คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา นักเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีทุกท่านที่มีส่วนร่วมในรางวัลครั้งนี้ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้การต้อนรับดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา และอดีตนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในโอกาสเข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี ในครั้งนี้ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักวิทยาบริการ ร่วมให้การต้อนรับและนำชมศูนย์เรียนรู้ ซึ่งในการเยี่ยมชมครั้งนี้ ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล ได้กล่าวชื่นชม พร้อมให้ข้อเสนอแนะ และให้กำลังใจในการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2568 ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้สำนักวิทยาบริการ ถ่ายทอดสดกิจกรรม พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กับจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ว่าด้วยการประสานความร่วมมือทางด้านวิชาการ และการปฏิบัติการเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กับจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักวิทยาบริการ ร่วมประชุมการเตรียมความพร้อมสำหรับการตรวจเยี่ยม และการดำเนินงานด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ของพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ทั้งนี้สำนักวิทยาบริการได้รับผิดชอบกิจกรรม การพัฒนาชุมชนถ้ำลง สู่การเป็นชุมชนดิจิทัล ด้านการท่องเที่ยว ภายใต้โครงการชุมชนดิจิทัล เพื่อรองรับสังคมในศตวรรษที่ 21 เมื่อวันที่ 21 ถึง 22 มีนาคม 2568 คณะทำงานโครงการ การพัฒนาชุมชนสู่การเป็นชุมชนสมาร์ทซิตี้ ด้านการท่องเที่ยวตำบลปากน้ำปราณ และตำบลสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงพื้นที่ดำเนินกิจกรรม การพัฒนาชุมชน สู่การเป็นชุมชนสมาร์ทซิตี้ ภายใต้โครงการชุมชนดิจิทัล โดยมีการหารือร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และลงบันทึกภาพแหล่งท่องเที่ยว เพื่อเป็นการบริหารจัดการการท่องเที่ยวในรูปแบบออนไลน์ ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงข้อมูลและบริการต่างๆ ของชุมชน ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วทำให้ชุมชนก้าวสู่ชุมชนสมาร์ทซิตี้ในด้านการท่องเที่ยวต่อไป เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2568 สำนักวิทยาบริการได้จัดกิจกรรมห้องสมุดพบคณะต่างๆ ของมหาวิทยาลัยจำนวน 2 คณะได้แก่ คณะครุศาสตร์ และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยมีรองศาสตราจารย์กาญจนาบุญส่ง คณบดีคณะครุศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ดรสุพนัส ทรัพย์นาวิน คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะกรรมการบริหารคณะ และประธานสาขาวิชาต่างๆ เข้าร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาแนวทางการให้บริการของห้องสมุดร่วมกัน ซึ่งกิจกรรมห้องสมุดพบคณะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรงสิทธิ์สนขำ รองผู้อำนวยการสำนัก นางสาวคณภาทองตัน และนายสวัสดิ์อุลาฤทธิ์บุคลากรสำนักวิทยาบริการ เพื่อแนะนำการบริการของสำนัก เช่น แนวปฏิบัติการผลิตสื่อการเรียนการสอน และเผยแพร่สื่อการสอนรูปแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ การบริการฐานข้อมูล หลักสูตรการอบรมต่างๆ และช่องทางการแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ การคัดเลือกหนังสือเข้าห้องสมุด ตลอดจนเครื่องมือสนับสนุนการเรียนรู้ต่างๆ ของสำนักวิทยาบริการ